อันนี้คือศิลปะของหนุ่มคนนี้นะครับ What is this? What is this? What What is this? เอา
ใช่
ฮะ
ใช่ ใช่มิติน
What is this? แปลว่านี่คืออะไร What is this? What is this?
บอกให้ พูดให้ก่อนได้ไหม
นี่คืออะไร เอาทำเองไม่รู้เหรอ
แฮมเบอร์เกอร์
ดูนะ
โดนัท
Oh my dear. What is this?
มาม่า
What is this?
มาม่าปอดให้ต่อได้ไหมมาม่า
เอาไส้กรอกไม่ใช่เหรอ
เซอร์ไพร
ฮอทดอกเปล่าครับผม
ส์ ให้ต่อ
เออ อ่า อะไรอ่ะ
อันนี้ปลา
อุ้ย ดู Jumin สิ อะไรอ่ะ What is that?
ดูปลาสิ
Crab big crab เลยเหรอ โอ้โห
ดูปลาสิ
Jumin เก่งมาก เออ ศิลปะอ่าปลาปลาปลาอันนั้นอะไรครับ
ปลา ปลา
fish เหรอ fish ปลาใช่ไหม ปลาอยู่บนอะไร
อยู่บนน้ำ
อ่า ศิลปะของน้องคนนี้เขาชื่อน้องเจแปนนะคะ นี่ เขาทำศิลปะของเขาคือโดนัทกับอะไรอะฮอทดอกฮอทดอก <laughs> อันนี้คือฮอทดอกนะทุกคนนี่ อันนี้ฮอทดอก อันนี้โดนัท อันนี้ fish ในบ่อปลาอู้เก่งมากเลย ส่วนคนนี้ ศิลปะเขาขั้นสูงนี่เห็นไหม เขาปั้น crab ของเขาสุดยอดเลย มี detail ดีมาก อันนี้เขาคือน้อง Jumin สุดหล่อ เขาปั้นได้สวยงามมากศิลปะของเขาแบบออกมาจากความคิดเขาก็ความจำดีมาก เขาปั้นสวยเขาเก่งมากครับ คนนี้ก็ปั้นเก่งความรู้สึกแบบ อือหือเหมือนของจริงมากเลย อันนี้น้องเจแปน นี่น้อง Jumin เออ ปั้นไปลูกปั้นไป